นิทานสอนใจสามจอมป่วนกับครูสาวผู้รู้ทัน โรงเรียนบ้านดงกระรอกเป็นโรงเรียนเล็กๆในชนบทที่มีนักเรียนไม่มากนัก แต่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาโดยเฉพาะเมื่อมีสามจอมป่วนประจำห้องเรียน ได้แก่ต้น โต้ง และเต้ สามเด็กชายที่ชอบก่อเรื่องปั่นป่วนทุกวัน แต่พวกเขากลับต้องเจอกับคู่ต่อกรที่สมน้ำสมเนื้อ นั่นคือครูไมค์ครูสาวผู้ฉลาดหลักแหลมและรู้ทันทุกกลโกงของเด็กๆมาฟังเหตุการณ์ความแสบของสามตัวป่วนกัน แล้วครูไมค์จะมีวิธีการรับมืออย่างไร เหตุการณ์ที่หนึ่ง แผนลอกการบ้านสุดล้ำ ต้น โต้งและเต้ไม่อยากทำการบ้านเลขที่ครูไมค์สั่ง พวกเขาจึงวางแผนลอกกันโดยใช้วิธีหมุนสมุดสุ่มคำตอบ และเขียนลายมือให้แตกต่างกัน แต่ครูไมค์สังเกตเห็นความผิดปกติของคำตอบที่คล้ายกันอย่างผิดธรรมชาติ ครูจึงให้พวกเขาแก้โจทย์สดๆต่อหน้าแน่นอนว่าทั้งสามคนเงียบสนิท เพราะคิดเลขไม่ออกครูไมค์จึงสอนบทเรียนแรกว่า ความขี้เกียจไม่เคยทำให้ใครฉลาดขึ้นเลย เหตุการณ์ที่สอง แกล้งป่วยวันสอบ วันสอบมาถึง สามจอมป่วนไม่อยากสอบเพราะไม่ได้อ่านหนังสือพวกเขาจึงแกล้งทำเป็นป่วยครูไมค์แกล้งทำเป็นเชื่อ และพาไปห้องพยาบาล แต่แล้วกลับให้พวกเขาทำข้อสอบในห้องพยาบาลแทนโดยให้เวลาเพียงครึ่งหนึ่งของที่เพื่อนๆได้ ทั้งสามจึงรู้ทันทีว่าแผนนี้ไม่ได้ผล และครูไมค์ก็บอกว่า ป่วยที่ใจหรือเปล่า ถ้าขยันอ่านหนังสือคงไม่ต้องหาข้ออ้างหนีสอบหรอก เหตุการณ์ที่สาม กล่องสมบัติสุดล้ำ วันหนึ่งครูไมค์บอกว่าเธอมี กล่องสมบัติวิเศษ ที่สามารถเปิดเผยความจริงของทุกคนได้ และจะใช้มันในคาบเรียนต่อไปสามจอมป่วนตกใจเพราะพวกเขาแอบเล่นเกมในคาบที่แล้ว เมื่อถึงเวลาครูไมค์เปิดกล่องออกมา แต่ข้างในกลับเป็นแค่กระดาษเปล่าแล้วเธอกล่าวว่า สมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความซื่อสัตย์ถ้าพวกเธอทำผิดก็ไม่ต้องรอกล่องนี้เปิดโปงมันอยู่ที่ใจของพวกเธอเอง เหตุการณ์ที่สี่ สงครามชอล์กฝุ่น วันหนึ่งต้นโต้งและเต้วางแผนแกล้งครู โดยการนำชอล์กมาบดเป็นผงแล้วเป่าฟุ้งไปทั่วห้องเรียนแต่ครูไมค์กลับไม่ตกใจเธอเพียงแค่เดินเข้ามาแล้วพูดว่า ดีเลย พวกเธอเป็นอาสาสมัครทำความสะอาดห้องเรียนวันนี้ แล้วแจกไม้กวาดและผ้าขี้ริ้วให้ทุกคน หลังจากกวาดเช็ดถูไปชั่วโมงกว่าๆ ทั้งสามก็ค้นพบว่าการทำความสะอาดไม่ใช่เรื่องสนุกเลย และตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็เลิกแผนการซนแบบนี้ไปเอง เหตุการณ์ที่ห้า แผนหนีเรียนล่มไม่เป็นท่าสามจอมป่วนคิดแผนหนีเรียนไปเล่นเกมที่ร้านอินเทอร์เน็ต โดยเขียนจดหมายปลอมว่ามีธุระด่วนที่บ้าน แต่ครูไมค์รู้ทันและแอบส่งข้อความไปหาผู้ปกครองของทั้งสามคน เมื่อพวกเขาเดินออกจากโรงเรียนก็ต้องพบกับพ่อแม่ที่ยืนรออยู่หน้าร้านเกม ครูไมค์เดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มและกล่าวว่า น่าสงสารนะคิดว่าอิสระ แต่ต้องกลับไปล้างจานที่บ้านแทน เหตุการณ์ที่หกขนมปริศนา วันหนึ่งมีขนมวางอยู่บนโต๊ะของครูไมค์ ต้นโต้งและเต้ สงสัยว่ามันมาจากไหนจึงวางแผนจะขโมยไปกิน แต่เมื่อเปิดออกกลับเจอกระดาษที่เขียนว่า ถ้ากินไปโดยไม่ขอจะปวดท้องทั้งวันด้วยความกลัวทั้งสามจึงไปสารภาพกับครูไมค์ และเธอหัวเราะก่อนจะบอกว่า ฉันไม่ได้สาปหรอกนะ แต่จิตสำนึกของพวกเธอต่างหากที่ทำงาน เหตุการณ์ที่เจ็ดบทเรียนสุดท้าย ใกล้จบภาคเรียนครูไมค์ให้ทั้งสามเขียนจดหมายถึงตัวเองในอนาคต ต้นโต้งและเต้เริ่มคิดว่าพวกเขาควรจะปรับปรุงตัวเองอย่างไร และรู้สึกซาบซึ้งที่มีครูไมค์คอยสอนบทเรียนสำคัญ เมื่อวันสุดท้ายมาถึงครูไมค์อ่านจดหมายของพวกเขาแล้วกล่าวว่า ฉันดีใจที่เห็นพวกเธอเติบโตขึ้น ความสนไม่ใช่เรื่องแย่หรอก ถ้ารู้จักใช้มันในทางที่ถูกต้อง หลังจากเรียนจบสามจอมป่วนกลายเป็นนักเรียนที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น แม้ว่าความขี้เล่นจะยังคงอยู่ แต่พวกเขาก็เรียนรู้ว่าการซนและการสร้างสรรค์สามารถไปด้วยกันได้หากใช้ให้ถูกทาง และแน่นอนว่าพวกเขาจะไม่มีวันลืมครูไมครูสาวผู้รู้ทันทุกกลโกงของพวกเขา บางครั้งบทเรียนที่ดีที่สุดไม่ได้มาจากตำราเรียน แต่มาจากประสบการณ์ที่เราได้รับ